อย่างที่สัญญากันไว้นะครับเดี๋ยวเราจะได้ใกล้ชิดนะครับกับนักแสดงนำนะครับภาพยนตร์เรื่องเมย์ไหนไฟแรงเฟร่อนะครับและผู้กำกับจะมาพูดคุยกับเรานะครับอย่างใกล้ชิดกันเลยนะครับ อ่ะกรี๊ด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  กรี๊ดเลย พร้อมกันหรือเปล่าพร้อมกันหรือเปล่า โอเค ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงกรี๊ดให้กับต่อธนวัฒน์แสงทิติกับต้นธนวัฒน์นะครับและก็ผู้กำกับด้วย กรี๊ดกรี๊ดมา กรี๊ด กรี๊ดมาโอ้โห แน่นอนครับขอเสียงปรบมือนะครับต้อนรับนะครับนักแสดงนำนะครับจากภาพยนตร์เรื่องเมย์ไหนไฟแรงเฟื่องและผู้กำกับของเรานะครับขอเสียงหน่อย โอ้โหวันนี้ก็ทำเอาผมหมองกันไปเลยทีเดียวนะครับวันนี้เขามาเจอเจอกับชาวเชียงใหม่เองแต่ว่าสวัสดีครับคุณปันปันครับผม เดี๋ยวเราให้ด้านนี้ก่อนแล้วกันคุณปันสวัสดีชาวเชียงใหม่หน่อยครับผม ครับผม เชิญผู้กำกับเลยครับพี่หมูเชิญนะครับผมสวัสดีชาวเชียงใหม่เลยครับ
ครับ สวัสดีนะครับ ขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้กันนะครับ
อ๋อ และต่อไปต่อไปใครเอ่ยใครเอ่ย อ่า เดี๋ยวเชิญคุณไบร์ทสวัสดีชาวเชียงใหม่เลยครับ
สวัสดีเจ้า ครับ ครับยินดีมากนะที่ได้มาเชียงใหม่แล้วก็มีคนต้อนรับอบอุ่นขนาดนี้ดีใจมากเลยครับผมขอบคุณครับ
อ่า แน่นอนครับเอาใจชาวเชียงใหม่กันไปเลยทีเดียวและคนสุดท้ายใครเอ่ยใครเอ่ย อ่าเชิญคุณต่อเลยครับ
สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้า อาจจะพูดไม่ค่อยถูกสำเนียงนะฮะ แต่พูดออกมาจากใจครับผม
อ่า แน่นอนนะครับวันนี้เราได้อย่างที่สัญญากันอีกสักครู่นะครับเราจะมีการเซลฟี่แล้วก็จะได้แจกลายเซ็นแบบใกล้ชิดกันเลยจากนักแสดงนำและผู้กำกับนะครับแต่ว่าเรากลับมาที่คุณปันกันดีกว่าเดี๋ยวให้แนะนำว่าในภาพยนตร์เรื่องนี้รับบทเป็นตัวอะไรบ้างครับผมในเรื่องนี้เดี๋ยวแนะนำเลยครับผม เดี๋ยวขึ้นมาด้านหน้าครับเชิญได้เลยครับ อ่า ในหนังรับบทเป็นใครครับผม
ปันปันรับบ เป็นเมย์ไหนค่ะ
ครับผมเมย์ไหนน่ารักไหมเมย์ไหนน่ารักไหม อ่าแน่นอนครับผมสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นไงครับบทบาทยากไหมเอ่ย
บทบาทไม่ยากค่ะ ก็แค่ต้องช็อตคนอื่น
ใช่ไหมครับเป็นช็อตคนอื่น
ช็อตคนอื่นอย่างเดียวเลย
โอ้โหแน่นอนครับผมใครอยากโดนปันปันช็อตบ้าง เอ้ยแน่นอนครับผมขอบคุณปันปันเดี๋ยวมาด้านนี้กันดีกว่าครับคุณแบงค์ทิติในภาพยนตร์เรื่องนี้รับบทเป็นใครครับ
รับบทเป็นใครนะฮะ ครับผมก็รับบทเป็นป๋องครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
ภาพยนตร์เรื่องนี้รับบทเป็น
เป็นป๋องครับ
เป็นป๋องนั่นเองนะครับใครเชียร์ป๋องบ้าง
โอ้โห ขอบคุณครับ
ด้านหน้ากรี๊ดคุณแม่กรี๊ดระวังฟันปลอมหลุดนะอ่ะนิดหนึ่งต่อไปนะครับผมเชิญคุณต่อเลยครับผมภาพยนตร์รับบทเป็นใครครับ
เชียร์เชียร์แต่ป๋องแล้วเชียร์เฟรมไหมอ่ะ ครับผมในเรื่องรับบทเป็นพี่เฟรมครับ
พี่เฟรมนั่นเองนะครับผมเป็นแบบว่าประธานสีใช่ไหมผม
ใช่ครับผม
ใช่นะครับแน่นอนครับผม